สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับผมจะมารีวิวลูกแบด Yonex นะครับ ก็รีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้นะครับ นะฮะเราไปรีวิวกันเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Mavis 2000 นะครับนะฮะ2000 M 2000P นะครับ เป็น ครึ่งครึ่งโหลนะครับ ก็ประมาณ 6 ลูกนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลูกแบตแบบพลาสติกนะครับ ผมมาให้ดูนะฮะ ตัวนี้เป็นของ JP นะ ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกแบตเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ หัวเนี่ยจะเป็นจุกก๊อก จุกก๊อกแท้นะครับ บางยี่ห้อก็จะเป็นยางเป็นพลาสติกอะไรนี่ตัวนี้เป็นจุกก๊อก จะได้ให้ feel เหมือนลูกขนไก่หน่อย <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบบนะฮะ Made in Japan นะครับตัวนี้ ก็มันก็จะมีหลาย speed นะ หลาย speed นะ ก็จะมี เร็ว middle slow to slow นะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิที่เหมาะกับสถานที่นั้นๆนะครับ ก็อย่างบ้านเราก็ประมาณ slow เนี่ยฮะ slow ทุกวันนี้ก็น่าจะตีกันอยู่ 76 นะ speed นะครับ ไม่รู้กวนไหนตีเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่บ้านผมตี 76 นะครับ 76 ก็จะตีตัว slow เนี่ยฮะ นะครับอันนี้ก็อากาศหนาวนะครับ อันนี้หนาวจัดหรือหนาวจันตีไม่ไปอยู่แล้วมันต้องตีลูกที่ speed ที่ค่อนข้างเร็วนะครับ นะฮะ ก็อยู่ที่ อากาศของแต่ละที่นะครับ ความเร็วของลูกนะฮะ ถ้าเป็นขนไก่ก็เหมือนกันครับ ขนไก่ก็เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ ก็ขอจบการรีวิวนะครับ Yonex นะครับ เป็นลูกแบตนะครับ Mavis 2000 นะครับนะฮะ จาก Made in Japan แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ